ครับต่อไปนะครับเป็นเงื่อนบ่วงสายธนูนะครับ เงื่อนนี้นะครับ ใช้ผูกให้เป็นบ่วงนะครับ เพื่อที่จะส่งคนจาก ที่ ต่ำขึ้นที่สูงนะครับ หรือใช้ดึงของนะครับ วิธีการทำนะครับ มีเชือกมาลักษณะนี้ครับ ทำเป็นเลขหกนะครับ ขวาทับซ้ายนะครับ เราใช้ปลายเชือกอีกด้านหนึ่งนะครับ ครับสอดจากล่างนะครับ ขึ้นบนเป็นลักษณะเหมือนนอนหนูอย่างนี้นะฮะ พอได้แล้วนะครับ อ้อมอ้อมหลังแล้วลงรูเดิมนะครับ ดึงเลยครับปึ๊บ จะออกมาเป็นหัวบ่วงแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ลายจะเป็นอย่างนี้ที่ถูกต้องบ่วงนี้จะไม่รูดนะครับ จะดึงจะไม่รูดนะครับ เดี๋ยวดูอีกรอบนึงนะครับ ง่ายมากเลยครับ เชือกนะครับทำเป็นเลขหกครับ ขวาทับซ้ายนะฮะ ใช้ปลายเชือกอีกฝั่งนะครับ ต่อจากล่างนะครับ เข้าห่วงนะครับ อ้อมหลัง ลงรูเดิมนะครับ ดึงนะครับ เสร็จแล้วครับบ่วงสายธนูนะครับ เป็นลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ